เขามาสร้างสีสันให้เรานะทุกคน เราต้องขอบพระคุณเขาเป็นอย่างสูง กราบด้วยนิ้วโป้งตีน <laughs> อ้าว เห็นไหม เขาให้ดอกเชอรี่ เขาบอกว่า อย่างนี้ เซ อีดออีดอว่าไง อี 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 อีดอก เขาบอกอีดอกเงี้ย เขินอ่ะ เขาเขิน เขาชม เขิน <laughs> พี่ดูแล้วน่าเกลียดมาก เขาแปลว่าน่ารัก อย่าไปว่าเขา ทุกคนชมเขาว่าน่ารักนะคะ ด่าเจ็บผู้ดีหาไปอีก <laughs> อ้าว เขาอ่ะ ชีวิตเขาอ่ะเครียดมาเยอะ ทุกคน ชีวิตผู้ ผู้คนเนี้ย ผู้คนเนี้ย เอายังเรียกว่าคนนะ ยัง ยัง ยังเรียกว่าคน ผู้คนเนี้ย ชีวิตเขาอ่ะ ผ่านอะไรมาเยอะ ผ่านมรสุมมาเยอะ อืม น่าจะ โอ้ น่าจะพุ้นแล้วล่ะ ผ่านมาเยอะ อืม เขาก็เลยแบบ ชีวิตเขาเครียด ชีวิตเขาเครียด แล้วเขาอะกำลังหาเสียงหัวเราะ ใช่ เขาต้องเป็นอย่างนั้นแน่ๆ เขากำลังหาเสียงหัวเราะ <laughs> เราจะต้องสร้างเสียงหัวเราะให้เขา เขาคือ เอฟ ซี เขาคือ เอฟ ซี แบบเกรดพรีเมียมของพี่ เอาพรีเมียมเขาไม่เข้าใจอีก เขาไม่เข้าใจคำว่าพรีเมียม เขาเรียนมาน้อยพี่ลืม เขา <laughs> เขาคือ เอฟ ซี รู้ รู้จักคำว่า เอฟ ซี ไหมคะ อันนี้รู้จักคำว่า เอฟ ซี ไหมคะ โอ้ พี่ว่าไม่รู้จัก โอ้ตายละ เอาใหม่ เขาคือผู้ติดตามที่ยอดเยี่ยมสำหรับพี่ เออ เขา <laughs> โอ้ยกูเหนื่อย <laughs> ไง เราจะสวดมนต์ให้เขา <laughs> ใจเย็น ไม่รู้จัก เออ เหนื่อย คือจะพยายามอธิบายให้คนที่กินหญ้าฟังอ่ะ คือมันยากมากเลยนะทุกคน แฟนตัวยง เขาจะเข้าใจไหมคำว่าตัวยงคืออะไร เขาก็เข้าใจว่าตัวยง แบบยงระยาแบบอะไรอย่างงี้หรือเปล่า มันเป็นแนวนี้จริงเหรอ อันนี้เริ่มซีเรียสแล้วนะเนี่ย อันนี้คือแบบเดี๋ยวปรับอารมณ์ก่อน ใช่ไหม เราไม่ได้ว่าเลยเว้ยถ้าเธอมาติดตามเราเพราะแล้วเธอทำให้เธอหัวเราะอะ เราไม่ได้โกรธ แล้วเราก็ไม่โกรธที่เธอด่าเราด้วย แต่เราจะบอกว่า ดูแลตัวเองดีๆนะ หญ้าน่ะมันไม่ค่อยอร่อย เราเคยลองกินเว้ย แต่ว่าเราอะไม่กินแล้วเพราะว่าเราอยากกินผัดกะเพรา เรานะชีวิตเราเหรอชีวิตของเรา ชีวิตเรานะ ใช่ชีวิตเราอะมันน่าเศร้า เธอไม่รู้หรอกว่าเราเจออะไรมาบ้าง เรามาเจอคนแบบเธอชีวิตเราก็เศร้าไปอีกทำไมเธอต้องมาเป็นความเศร้าในชีวิตเราด้วย ทำไมเธอไม่คิดจะเป็น ชีวิตชีวาให้กับชีวิตคนอื่นบ้างหรอ เธอไม่คิดจะเป็นสีสันให้กับชีวิตคนอื่นบ้างหรอ หืม เธออยากเป็นความโศกเศร้าในชีวิตคนอื่นหรอ ถ้าเธอเข้ามาเป็นความโศกเศร้าในชีวิตคนอื่นอ่ะ ก็ไม่มีใครอยากได้เธอหรอก เธอลองเข้าไปเป็นสีสันให้คนอื่นบ้างดิ เธอลองไปอยู่เป็นความน่ารักของคนอื่นดูบ้างดิ ถ้าเธอเป็นความน่ารักของคนอื่นนะ มันไม่มีใครอยากทิ้งเธอไปไหนเลยเว้ยจริงๆ เรารักเธอนะจุ๊บจุ๊บ ถึงเธอจะเกลียดเราแต่เรารักเธอนะ จุ๊บจุ๊บนะ ดูหน้าเราเธอก็รู้ บ้า เธอจะรู้ได้ยังไง เธอเป็นเนื้อคู่เราปะเนี่ย ถ้าเธอดูหน้าเราปุ๊บเธอรู้ปั๊บอะ บ้า พูดเป็นเล่นไป แม่โทรหาแม่จะเอาคนนี้แหละแม่แม่คนเนี้ยเขาบอกว่าเขาเห็นหน้าหนูปุ๊บเขารู้ปั๊บ เฮีย แบบ แม่งตามหามานาน หรือว่าคนนี้วะ ต้องใช่ปะวะ ตลอดเวลายี่สิบแปดปีที่ผ่านมากูไปไหนมาวะ กูเจอเนื้อคู่ ทุกคนพี่กวางเจอเนื้อคู่แล้วนะ พี่เจอเนื้อคู่แล้ว <laughs> คนนี้ จริงๆเขาบอกเขาเห็นพี่เขารู้เลย จริง อ้าว ดูดิเขาชมพี่ใหญ่เลยอะ เขิน บ้า จีบกลับเลยพี่ ตัวเอง ตัวเองชื่ออะไร เราชื่อกวางเนี่ย ตัวเอง หรือเธอจะเรียกเราว่า dear ก็ได้ dear ที่แปลว่า darling darling เธอไม่รู้จักอีก ที่แปลว่า <laughs> ที่รัก <laughs> ใช่ เธอลองเรียกเราว่าสิที่รักสิ ที่รัก เรียก เรียกเดี๋ยวนี้ โอ้ย เธอ เธออย่าเพิ่งไป เธอจ๋า เธอจ้าที่รักคะ เอ้า ทุกคนเป็นอะไรหรอ พี่จีบเนื้อคู่พี่อยู่ ทุกคนจะมาขำแบบนี้ไม่ได้ เอา เขาอาจจะแบบว่าหึงไงหึงหึงเราใช่ไหมที่เราคบผู้หญิงด้วยกันเธอหึงเราใช่ไหม เธอเธอต้องหึงเราแน่ๆเลย ถ้าเรารู้ว่าเธอรอเราอยู่อ่ะเราจะไม่ทำแบบนี้เลย เออ เราจะไม่ทำแบบนี้ให้เธอเสียใจเราขอโทษที่เราแบบว่าพลัดพรากจากเธอมาเมื่อ เมื่อยี่สิบแปดปีก่อน <laughs> โอ้ที่รักที่รักนั่งยิ้มทำไมคะ ที่รักต้องยิ้มอยู่แน่ๆเลยใช่ไหมคะ อ๋อที่รัก ที่รักอยู่ใสเนาะที่รักอยู่ม่องใส ที่รักอย่าไปด่าใครแบบนี้อีกนะ เราหึง ถ้าที่รัก นอกใจเรานะเราเลิกกัน ถ้าที่รักด่าคนอื่นแบบนี้เขาต้องหลงรักที่รักแบบที่เราหลงรักนะที่รักนะ มันไปไหนเนี่ยไปเรียกมาสิ นอกใจว่ะอยู่ไหมนะ ไปไหนนะ อะไรวะทำให้รู้สึกรักแล้วก็จากไป ต้องไปตามหาที่ไหนนะ เฮ้ย <laughs> ทุกคนเขาหายไปแล้ว อกหัก รู้สึกอกหัก อกหักน่ะ หลงรักเขาตั้งแต่กี่นาทีวะเนี่ย โฮ้ยชั่วโมงเดียวที่เรารู้จักกัน เธอก็ทิ้งเรา เนี่ย <laughs> ใครก็ได้ไปตามให้ให้หน่อย รู้สึกชอบเหลือเกิน <laughs> น้องเขาน้องกัน กรุณาเรียกเขาว่าคุณไม่เอาเรียกว่าอะไร เรียกว่า เรียกอะไร เรียกว่าอะไรดีอ่ะอย่าเรียกเขาว่ามึงไม่น่ารักเลยนะเดี๋ยวตีนะว่าแฟนนะว่าแฟนพี่นะ ไม่เอา เรียกเขาว่าคุณพระ คุณพระ คุณพระไปใส่ กลับมาก่อน เขาทิ้งไปแล้ว คำนี้เจ็บ พ่อแม่อ้าวเขาไปถึงพ่อแม่แล้วเขาอยากไปไหว้พ่อไหว้แม่พี่แล้ว วันไหนคะคุณพระ คุณพระอยู่ป่ะนี่
ต้าอีทำอะไร น้อยก็ ดูโลกสงสาร ไม่มากินข้าวนี่ใช่ไหม
ค่ะพี่กุ้งมาแล้วใช่ไหม
ยัง
อ้าวหนูหนูฝากพี่กุ้งไป
พอ
อ๋อผอยังไม่เข้าเลยค่ะ อ้าว เขาไปไหนแล้ว เขาไปไหนแล้ว เมื่อกี้เขาได้พิมพ์มาไหมพี่อ่านไม่ทันเขาจะงอนพี่นะ พี่อ่านไม่ทัน นิ่ง นิ่ง นิ่งนิ่ง นิ่งนิ่งนิ่ง นิ่ง นิ่งเลีย เอียงวะนิ่งเลีย โอ้ยที่รักยังอยู่ โอ้ย รู้สึกดีใจ <laughs> มันมาอีกแล้วอุ้ยอย่าเรียกมันอย่าเรียกแฟนพี่อย่างนั้นอย่าเรียกอย่าเรียกที่รักพี่แบบนั้นนะ ไม่มีใครเอา เขาเคยไปเอากับเสาไฟฟ้ามาแล้วทุกคนมันมีรูใช่ไหมแล้วเขาไปแบบว่าเอาใส่เข้าไปแล้วคราวนี้เอาออกไม่ได้อืมเดือดร้อนทั้งไฟดับทั้งนี่เลยหมู่บ้าน มันติดมันบวมมันถลอกแล้วมันก็แบบมันเอาออกจากรูไม่ได้ บวม พังเสาไฟฟ้าพัง น่าสงสารมาก ต้องเห็นใจเขา คุณอ่านโตลาวออกตีออกตี อีสาดโอ้ย ศาสตร์แปลว่าเสือเสือที่บ้าน